โอเค อ่ะ มาดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองกลับไปอธิบายอีกทีนึงนะฮะ ทีละประโยคเลยนะฮะว่าแต่ละอันหมายถึงอะไรจะได้มาเคลียร์ตรงนี้กันนะฮะ ทีนี้ถ้างงตรงไหนรบกวนช่วยถามนิดนึงเนาะจะได้เคลียร์กันเป็นเรื่องๆไปนะฮะ ไม่งั้น เดี๋ยวมันก็จะไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ ก็อยากให้ยกมือถามเลย ถ้าไม่สะดวกพูดก็พิมพ์มาก็ได้นะฮะพิมพ์มาก็ได้ นะก็รบกวนนิดนึงนะฮะ โอเค มาดูกันนะฮะ โอเค ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลมันเริ่มจากประโยคนี้ก่อนเนาะมันจะมาจากATM นะฮะมาประโยคที่ว่าATM undecidable นะฮะ หรือภาษานะฮะ language นะฮะ ATM is undecidable นะมาจากประโยคนี้เนาะ โอเค ทีนี้เราก็มาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะ คือ language นะฮะ นะกับ problem เนาะมันคือเรื่องเดียวกัน นะฮะ language เนี่ยก็คือเซต ของ string นะเซตของ string ซึ่งเรามองว่านะฮะ เวลาเรามีเซตของ string เนี่ยนะฮะ นะคำถามสิ่งที่เราต้องการจะสร้าง Turing Machine นะฮะเราจะสร้าง goal ของเรานะฮะ เราสร้าง Turing Machine M ใดๆนะฮะที่ design language นะฮะ L นะฮะ คำว่า Turing Machine ที่ design language L ก็คือนะฮะ Turing Machine ที่นะฮะอันนี้คือ M นะฮะ จะ accept string นะฮะ W นะฮะ if and only if W อยู่ใน L เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองมุมนี้นะฮะ language เนี่ยนะฮะ มันคืออะไรเนาะ language เนี่ย เราบอกว่ามันเหมือนเป็นโจทย์ของเราเนาะ language เนี่ยเหมือนเป็นโจทย์เราคือ ถ้าเรามี Turing Machine ที่ design language เนี้ยแปลว่าเรามี Turing Machine ที่สามารถบอกได้ว่ารับ string มาใน L มันอยู่ในเซตนี้หรือเปล่าเนาะ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างของ language นะฮะ เช่นpalindrome อย่างเงี้ย เนาะมันก็จะเป็นเซตของ string ทั้งหมดที่เป็น palindrome เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเรารับ string มาอันหนึงบอกได้ว่ามันอยู่ใน language นี้หรือเปล่า มันก็เหมือนว่าเราแก้ปัญหา palindrome ได้ ก็คือเราบอกได้ว่ามันอยู่ในเซตนี้ไหมก็คือเราตอบว่ามันเป็น palindrome หรือไม่เป็น palindrome อย่างนี้เป็นต้น หรือถ้าในกรณีของ ATM เนาะ มันเป็น language ของอะไรนะฮะมันเป็น language ที่เก็บ string ที่อยู่ในฟอร์ม M กับ W นะฮะที่ Turing Machine M accept W เนาะ เพราะฉะนั้นการถามว่าเวลาเราจะแก้ปัญหา ATM เนี่ยก็คือเรา เพราะฉะนั้น Turing Machine ที่แก้ ATM นะฮะ Turing Machine นะฮะ ที่ design ATM นะฮะ มันจะทำอันนี้นะฮะ มันก็จะรับ input มันจะรับ input M กับ W นะฮะแล้วก็ accept M กับ W แล้ว accept string เนี่ยนะฮะ if and only if นะฮะ accept string นี้นะฮะแล้วก็ต้องมี reject ด้วยนะผมจะได้เขียนไม่ครบนะฮะ and m reject string w นะฮะ if only if w ไม่อยู่ใน L ประมาณนี้นะฮะ อันนี้รับ input อันนี้ accept ถ้า m accept w นะฮะ แล้วก็ reject m กับ w นะฮะ if and only if m ไม่ accept W สังเกตว่ามันไม่ ตรงนี้ไม่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ มันสองข้างบนข้างล่างนี่ไม่เหมือนกันนะฮะ ความหมายไม่เหมือนกัน มันอาจจะเขียนแล้วดูคล้ายกันเนาะ เนาะ โอเค นะฮะ ข้างบนข้างล่างมันเขียนแล้วดูคล้ายกันมากนะฮะ ช่วยกันอ่านนิดนึงนะฮะ อ่านช้าๆนิดนึง มาดูนิดนึงว่ามันหมายถึงอะไรเนาะ ข้างบนเนี่ยเป็นนิยามของการบอกว่า Turing Machine Design ภาษา L นะฮะ มันจะดีไซน์ภาษา L ถ้านะฮะ ถ้าเมื่อเวลา Machine นั้นนะฮะ Machine M เนี่ยนะฮะ ดีไซน์ภาษา L ถ้าได้รับ string W แล้วก็จะ accept นั้น string นั้นเนี่ยถ้า W อยู่ใน L แล้วก็จะ reject string นั้นถ้า W ไม่อยู่ใน L อันนี้คือนิยามของคำว่า design เนาะ โอเคไหมฮะ นิยามคำว่า design ส่วนข้างล่างนะฮะ ส่วนข้างล่างเนี่ย เราบอกว่าถ้าเรามี Turing Machine สักตัวหนึ่งที่มันดีไซน์ ATM ไม่ใช่ M นะฮะ เป็น Machine อีกตัวหนึ่งนะฮะ ผมขอเรียกมันว่าเป็นmachine A แล้วกันจะได้ไม่machine อะไรดี ชื่ออะไรดีmachine Turing Machine A แล้วกัน B แล้วกันฮะ จะได้ไม่งงนะฮะ Turing Machine B ที่ดีไซน์ ATM นะฮะ สิ่งที่มันก็รับก็คือรับ M กับ W Turing Machine ตัวนี้รับ description นะรับ description ของ Turing Machine อีกตัวหนึ่งกับ input ที่จะส่งให้ Turing Machine ตัวนั้นนะฮะ รับ M กับ W นะฮะ B เนี่ยจะ accept ทั้งก้อนนี้นะฮะ ถ้า M รับ W นะฮะ คือ B ตัวนี้ ถ้า B จะ solve ATM นะฮะ มันจะรับ M กับ W นะฮะ แล้วก็ตอบ yes no แล้ว reject accept reject นะฮะ มันจะ accept reject ขึ้นกับว่า M เนี่ย accept W หรือเปล่านะฮะ ถ้า M accept W มัน accept ถ้า M ไม่ accept นะ ซึ่งอาจจะ reject หรือ loop ก็ได้นะฮะ มันจะ reject นะฮะ อันนี้คือ machine ที่บอกว่า design ATM นะฮะ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันมี 2 เรื่องนะฮะ ต้องแยกแยะให้ดีๆนะฮะหนึ่งคือเวลาพูด language เนาะ ATM นี่เป็น language นะฮะ เซตของ string เป็น language นะฮะ palindrome ก็เป็น language อันนี้มันคือถ้าเรามองนะฮะ มันคือโจทย์หรือมันคือ specification ที่เราต้องการจะแก้ปัญหา มันคือตัวปัญหาแหละ ปัญหาเราก็คือได้ของมาอยู่ใน language นี้หรือเปล่า เนาะปัญหา pattern ของปัญหาเรามีแค่นี้นะฮะ รับ string มาอยู่ใน language นี้ไหมนะฮะ ถ้าเราสามารถตอบคำถามนี้ได้ก็คือเราตอบคำถามนี้ได้เสมอก็คือไม่ reject ก็ต้องไม่ accept ก็ต้อง reject นะฮะ เราก็จะบอกว่าเราสามารถดีไซน์ปัญหานี้ได้ หรือ design language นี้ได้นะฮะ language กับปัญหานี่คือเรื่องเดียวกันนะฮะ ต้องกลับไปทำนิดนึงนิดนึงนะฮะ โอเค อ่ะ ตรงนี้มีใครถามก่อนเลยครับ undesign คือเราบอกว่าปัญหานี้มันแก้ไม่ได้ครับ คือการที่บอกว่าภาษานี้ undesignable แปลว่าไม่มี Turing machine ใดๆ ที่จะแก้ปัญหานี้ได้ ที่จะดีไซน์ปัญหานี้ได้อย่างเงี้ยครับ การที่บอก undesignable มันไม่ได้บอกว่า machine มันเครื่องจักรมันดีไซน์ภาษาใช่ป่ะ เครื่องจักรถ้าคุณแก้ปัญหา ถ้าคุณดีไซน์ภาษาได้ ก็แปลว่าภาษานั้นอะ designable ก็คือมีใครสักคนที่ดีไซน์มันได้ มีใครสักคนที่ตัดสินมันได้เนาะ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าภาษานี้ undesignable ก็แปลว่าภาษาเนี้ยไม่มีใครเลย ไม่มี Turing machine ใด ๆ เลยที่จะสามารถดีไซน์มันได้ เพราะฉะนั้นตัวภาษามันเลย undesignable ถ้ามีครับ ถ้ามี TM ที่ดีไซน์เนี่ย มันจะต้องทำแบบนี้ได้เนาะ มันไม่มีใช่ครับ ใช่ ถ้ามีนะฮะ ถ้ามี Turing Machine B ที่ดีไซน์ได้ มันจะต้องทำแบบนี้ได้เนาะ แต่ภาษา ATM มัน undesignable ก็เลยจะไม่มี Turing Machine B ที่มันทำแบบนี้ได้เลยนะ แต่เราจะสามารถสมมุติได้ไง มันอาจจะเป็นประโยคที่บอกว่าโอเค มันอาจจะเป็นผลลัพธ์ก็ได้ proposition ที่มันไม่จริง มันก็เป็น proposition ใช่ป่ะ เนาะ มันอาจจะเป็นผลลัพธ์ของบางอย่าง เราก็จะได้ว่าโอเค บางอย่างตั้งต้นมันก็เลยไม่จริงไปด้วยอย่างเงี้ยครับ ครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมฮะ ถามได้เลยนะฮะ เราจะไม่รีบไปเรื่องอื่นนะเพราะเรื่องนี้มันเหมือนเป็นแบบเรื่องหลักของเราเนอะถ้าเกิดเรางงเรื่องนี้มันจะแบบนะฮะ มันจะเป็นครึ่งครึ่งหลังของวิชาเนี้ยจะคือเรื่องนี้หลัก ๆ เลยนะฮะ เพราะนั้นก็ผมจะให้เวลาอยู่กับเรื่องนี้เยอะนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าไม่ยังไม่มีเพิ่มเติมโอเค ผมก็จะอธิบายต่อเนาะ โอเค ตอนนี้คิดว่าคงพอเข้าใจแล้วนะว่า ตอนนี้ให้ลองถามตัวเองก่อนนะว่าเวลาเราพูดถึง คุณน่าจะพอจินตนาการออกแล้วเวลาเราพูดถึงโอเค language คืออะไรนะฮะ แล้วก็ Turing Machine ที่ design language เนี่ยมันเทียบเท่ากับการแก้ปัญหายังไงเนาะ language ก็คือปัญหาเนาะ มันเป็นเซตของสิ่งที่เราต้องการจะ accept เวลาเราพูดถึง language เนี่ยนะฮะเราบอกว่า language เป็นเซตของ string นั่นก็คือเป็นเซตของ string ที่เราต้องการจะให้ถ้าเราต้องการจะ design language เนี่ยมันคือเซตของ string ที่เราต้องการจะ accept นะฮะนั่นก็คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องการจะตอบ yes ถ้ารับ input มาถ้า accept ก็ถือว่าเป็น yes เนาะ reject ก็ถือว่าเป็น no นะฮะก็คือเป็นของที่เราต้องการจะบอกโอเคอันเนี้ยใช่อันเนี้ยใช่ นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองในแง่ของ ATM ก็คือ นะถ้าเรามองในแง่ของโจทย์นะ ATM เนาะ input ของมันก็คือ ถ้ามุมนิยามเป็น language ก็เป็นอันนึงนะแต่ถ้าเกิดมองเป็นโจทย์ก็คือ input ก็คือ m กับ w นะฮะ แล้วก็ตอบ yes ตอบ yes ก็คือ accept เนี่ยนะฮะ ถ้า m accept w ตอบ no reject นี่คือที่เราต้องการเนาะ ถ้าจะใครจะดีไซน์ปัญหาเนี้ยมันต้องทำอย่างนี้ได้ reject นะฮะถ้า m ไม่ accept W นะ ถ้ามองคือจริงผมก็เขียนเหมือนข้างบนนั่นแหละเนาะ ทีนี้ประโยคว่า ATM is undesignable เนี่ยฮะ ประโยคนี้แปลว่าอะไรนะฮะแปลว่าไม่มี Turing Machine ใดๆนะฮะ ที่ design ATM ได้ นะ ถามว่าพิสูจน์ยังไง ก็กลับไปดูคราวที่แล้วที่มันใช้ contradiction แล้วก็มีสร้าง machine ที่มันแบบรับอันนึงไม่รับอันนึงแล้วก็มา reject มาอันนึงอะไรเงี้ยก็คือบทพิสูจน์จากคราวที่แล้วที่เป็น diagonalization นะฮะ ลองไปไล่ดูได้แต่ว่าขอให้เข้าใจประโยคนี้ก่อนว่า ATM is undesignable มันคือ equivalent กับประโยคนี้เนาะไม่มี Turing machine ใดๆที่ design ATM นะทีนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการจะพิสูจน์ว่าถ้า ต้องการพิสูจน์ว่า S นะฮะ is undesignable นะฮะ language S นะฮะ undesignable เราจะทำยังไงครับ เราก็สามารถจะพิสูจน์จากฝุ่นผงจาก scratch ทำเหมือน ATM ก็ได้นะฮะแต่มันก็ยากนะมันไม่มีใครทำแบบนั้นเนาะ เราก็จะพิสูจน์จากโดยเริ่มจาก fact ตัวนี้แทนนะฮะ fact ตัวนี้นะฮะว่า ATM is undesignable เนี่ยมันจะเป็น ความจริงพื้นฐานที่เราจะไปใช้พิสูจน์ว่าภาษาอื่นๆ undesignable อีกเต็มไปหมดเลย โดยอิงกับ fact อันนี้ นะฮะซึ่ง fact อันแรก ต้นตอของความ การพิสูจน์ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะยากสุดอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าพอใช้ไปมันก็จะการเอาตัวนี้ไปใช้มันจะไม่ยากเท่านั้นแล้วเนาะ โอเคเราจะพิสูจน์ไงเราก็พิสูจน์ไป contradiction เราก็จะ assume ว่า การพิสูจน์นะฮะ proof template นะฮะ อย่าไปท่องนะฮะ ย้ำอีกทีแต่ว่าลองมาดูท่าก่อนนะ เห็นบ่อยๆจะเข้าใจพยายามดูให้เข้าใจเนาะเราก็จะ assume S decidable นะจากตรงนั้นแล้วเราก็จะ แสดงว่า ATM decidable เหมือนกัน นะซึ่งการแสดงตรงนี้เนี่ยเราทำยังไงนะฮะ เราก็จะสมมุติว่ามี assume S decidable ก็คือมี Turing Machine R นะฮะ ที่ design S นะฮะ จากนั้นสร้าง Turing Machine อีกตัวหนึ่งนะฮะ M นะฮะ ที่ design ATM อย่างนี้เป็นต้น ซึ่ง ไอตัว ATM นี้เดี๋ยวอาจจะเป็นโจทย์อื่นเนาะ อาจจะเป็นข้ออื่นอะไรก็ว่าไปเนาะ แต่ถ้าทำตรงนี้ได้นะฮะ แปลว่า Turing Machine M ที่ design มี Turing Machine M ที่ design ATM นะฮะ แปลว่า ATM ก็ designable แล้ว นะฮะ นะฮะ เพราะฉะนั้น การทำตรงนี้นะฮะ ก็คือเป็นการแสดงว่า ATM is designable ซึ่งมันขึ้นกับ assume ว่า S is designable ใช่ป่ะ แต่ว่าประโยคนี้เป็นไงครับ อันนี้มันขัดแย้ง มันไม่มี ATM designable ไม่ได้นะฮะ อันนี้ขัดแย้งกับประโยคไหน ขัดแย้งกับอันนี้ นะฮะ เราก็เลยได้ว่าประโยคนี้เป็นไปไม่ได้นะ เราก็สรุปว่า S เนี่ย undesirable นะแผนเราเป็นแบบนี้เนาะ โอเค นะทีนี้เรามาดู ทำไม EQ มัน undesirable นะทำไม EQ มัน undesirable นะเดี๋ยวผมจะ กลับไป อัดตรงสไลด์แล้วนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวใครมีคำถามตรงนี้ถามก่อนได้นะครับ โอเค เพราะนั้น กลับมาดูแผนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ว่า เดี๋ยวเราก่อนจะกลับสไลด์เนาะ เราจะพิสูจน์อะไรนะฮะ เราจะพิสูจน์อะไร เราจะพิสูจน์ว่าอะไรนะ EQ TM นะฮะ is undesirable นี่ EQTM คืออะไรนะฮะ ถ้าเรามองในมุม ผมจะนิยาม เขียนให้ดูอีกทีนึงนะฮะ EQTM ถ้ามองแบบภาษามองนี้เป็นภาษาเนาะ เราก็จะอธิบายเป็นเซตเนาะ EQ TM เนี่ยก็คือเป็นเซตของ Turing Machine M1 M2 นะฮะ ใดๆนะฮะ ที่ Turing Machine M1 นะ is equivalent to Turing Machine M2 นะนั่นคือ language มันฮะ equivalent ในเชิง language ที่มัน string ที่มัน accept เนี่ยเท่ากับเท่ากัน นะฮะ นะฮะ โอเค ถ้ามองในแง่ของโจทย์เนาะ problem นะฮะ การดีไซน์ปัญหา EQ นะฮะ ก็คือเหมือนการรับ input M1 กับ M2 เนาะ แล้วก็ตอบว่า output L ของ M1 เท่ากับ L M2 หรือเปล่า หรือไม่เนาะก็คือ accept ถ้า L M1 เท่ากับ L M2 นะ reject ถ้า L M1 ไม่เท่ากับ L M2 นะอันนี้คนที่ดีไซน์มันจะต้องทำแบบนี้เนาะสังเกตว่าสองข้างเนี่ย มันคือเรื่องเดียวกันเนาะ อย่าไปสับสนนะฮะเขียนแค่คนละ format เท่านั้น อันนี้ list yes อะไรที่ต้องการให้ตอบ yes นะฮะ list มานะมองเป็นเซต อันนี้เขียนเป็นโจทย์เลย input คืออันนี้นะฮะ output คือแบบนี้นะแต่จริงๆมันคือเรื่องเดียวกันนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค อ่ะโอเค ทีนี้เราจะพิสูจน์ยังไงว่า EQTM มัน undesirable นะฮะ เราจะทำ reduction จากภาษาที่มัน undesirable ซึ่งตอนนี้เราก็มี2 choice นะข้อ 1 ก็คือ reduce มาจาก ATM นะก็คือ reduce ATM ไปหามันนั่นแหละ นะหรือ reduce มาจาก ทำ reduction นะฮะมาจาก empty นะ ซึ่ง ถ้าทำอันนี้จะง่ายกว่าเนาะ นะ ทำอันนี้ง่ายกว่า ก็คือเราต้องการจะแก้ปัญหารับ Turing machine อันหนึ่งถามว่ามัน empty หรือเปล่าใช่ไหมคือมันรับ string อะไรบ้างไหมนะ สังเกตว่าถ้า EQTM ถ้าเราแก้ EQTM ได้แปลว่าเรา Turing machine 2 อันถามว่ามันรับเซตเดียวกันหรือเปล่าใช่ป่ะ นั้น key ก็คือ ถ้าเราจะแก้ EQTM no ถ้าเราจะแค่แก้ ETM นะฮะ สังเกตว่าเราจะทำ reduction จาก ETM นะฮะ reduction จากสิ่งที่ยากเนาะ ETM ไป EQTM นะฮะ ก็คือเราจะแก้ ETM ด้วย EQTM นะฮะ อย่าสลับกันนะฮะ แปลว่าเราจะมีใช้ EQTM เป็น subroutine แล้วมาแก้ ETM นะประมาณนี้ นั้นแผนก็คือ ETM ทำอะไรล่ะ รับ Turing machine มาอยากรู้ empty หรือเปล่าใช่ไหมส่วน EQTM รับ Turing machine 2อัน ถามว่ามัน equivalent กันไหม เพราะนั้น ถ้าคุณรับ M นะฮะ อยากรู้ empty หรือเปล่า เราก็ไปถาม เราก็สร้าง M prime ที่มันอย่าไปรับอะไรเลยนะฮะ ที่ language ของ M prime เนี่ย เท่ากับ empty set นะฮะ เราก็ถาม EQTM นะฮะ ว่า M กับ M prime เนี่ยอยู่ในเซตหรือเปล่านะฮะ ถ้ามัน equivalent กันแปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่า M เนี่ย ต้องเป็น empty เหมือนกันนะ ก็ตอบ empty ได้นะไอเดียเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์กันนะครับ